เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เมื่อก่อนใช้เดินทางไปมาเลเซียนะคะ แล้วส่งสินค้าอะไรก็ทางนี้ล่ะค่ะ ไปถึงมาเลเซีย แต่ตอนนี้เขาปิด สวัสดีค่ะ วันนี้ขาเลาะจะพาไปเดินทางรถไฟเก่านะคะ เคยมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินกลับ เคยเข้าไปเดินข้างในนู้นค่ะ ป่าข้างใน ไปรอบหมดแล้วนะคะ1วันภายใน1วัน แล้วก็ตรงนู้น ตรงที่ปลายต้นมะม่วงเนี่ย ข้างในนั่นจะมีสระน้ำ แล้วก็มีพวกนกอินทรีที่คลิปก่อนๆค่ะรอบถ่ายนะคะ ตะวันโด่งแล้วค่ะ แต่ข้างในก็ยังไม่มีแดดนะคะ แล้วค่ะ แล้วก็มาเจอดอกไม้โหลด ไม่รู้จักชื่อแล้วค่ะ แต่เป็นสีม่วงสวย ออกเต็มไปหมด ตรงนู้นก็มีคนเข้ามานะคะนู่นเด็กๆ ตอนนี้เด็กกำลังปิดเรียนนะคะ ปิดภาคสิ้นปี ให้ดอกเขาสวย สีม่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเราพาเดินทางรถไฟ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เมื่อก่อนใช้เดินทางไปมาเลเซียนะคะ แล้วส่งสินค้าอะไรก็ทางนี้แหละค่ะ ไปถึงมาเลเซีย แต่ตอนนี้เขาปิดการใช้งานไปแล้วค่ะ เลยทำมาให้พวกเราเดินเล่นแบบนี้ มีเพื่อนๆเขาเคยเข้าไปเดินข้างในนู้นนะคะ เพื่อนๆบอกว่าจะมีหมูป่าอะไรเยอะแยะ แต่สายๆแบบนี้คงไม่เจอแล้วนะคะเมื่อกี้ค่ะเราเดินมาจากทางโน้นนั่งรถเมล์มา นั่งรถเมล์เบอร์ 67 ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารมีปั่นจักรยานไปไม่รู้จะไปถึงไหนนะคะเนี่ย สิ้นสุดแล้ว มีคนมาเดินเยอะอยู่นะคะ ดูทางนี้จะเจอเพื่อนของขาเรา ทางก็ตัดถึงตรงนี้ค่ะแล้วเป็นทำเป็นทางเดินให้ คนเข้ามาออกกำลังแล้วมาเดินเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวแหละค่ะ แต่ก่อนค่ะเราเคยเดินมานะอีกจากอีกที่หนึ่งแล้วเดินมาไกลๆ สวยดี มีคนเข้ามาตลอด ทางนี้ค่ะเราก็ยังไม่เคยเข้ามานะคะ ไม่รู้ข้างในจะมีอะไรมั่ง มีทางเดินให้เข้าไป เสียงจิ้งหรีดก็มี เนี่ยเขาทำทางเดินให้เข้าไปข้างใน ข้างในจะเป็นบ้านคน เป็นหมู่บ้านอยู่บนนี้ นี่สาบเสือ สมุนไพรใกล้ตัว จุดพัก ตรงข้ามนู้นก็จะเป็นบ้านคนแล้วก็เป็น ร้านอาหาร เขานู้นค่ะเราเคยเดินแล้วค่ะ สวยนะ ดูตะวันร้อนมาก มีมะเขือพวงด้วย มีแต่ดอกมัน มีหลายต้นด้วย ค่ะเราเดินมาถึงตรงนี้ค่ะเราเจอต้นขนุนค่ะ ออกลูกเต็มต้นเลย ลูกเล็กๆ เยอะมาก เต็มต้นเลย สะท้อนแสง ต้นใหญ่นะเนี่ย มีลูกเล็กอยู่ตรงนั้น เอาได้ไหมลูกเล็กอยู่ตรงนั้นอะ เอาไปแกง นี่ มี3ลูกติดกัน จักจั่นก็เยอะ ไม่เห็นตัว ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคอนโด ครั้งแรกนะคะที่เข้ามาตรงนี้ ไม่เคยเข้ามาเลย ปั่นจักรยาน ทางข้ามสะพาน คนที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก็เดินข้ามมา เดินสบายมาก เราเจอมะเขือพวงอีกแหละ เจอแต่ดอก ก็มีคนเด็ดนะเนี่ย ต้นนี้ผอม แต่เขาสวย มีกล้วยป่า ที่ขาเราเห็นกระรอกตรงนี้ ตัวใหญ่ใหญ่กระรอกตัวนี้ มาใช้เอาใบมัน ค่ะคลิปนี้ขาเลาะจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ